Catfish Amazon โอ้
กระโห้อะไรคะ
โอ้อินเดียปะเนี่ย โอ้
ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
ตัวโดน alligator size ดีนะเมือกหยดเยอะมาก
สามารถที่จะ
อันนู้นกินอยู่นะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ช่อง เฟด ฟิชชิ่ง นะคะ วันนี้เรามางานพลุที่พัทยากันค่ะ แล้วเราก็จะพลาดไม่ได้กับการที่จะต้องไปบ่อตกปลาตาชาญ ฟิชชิ่งปาร์คค่ะ วันนี้เราจะไปหาปลาแปลกกันค่ะทุกคนจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันเลยกันเลยได้เลยค่ะ อุ้ยไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่บ่อตาชาญฟิชชิ่งนะคะ ดูให้ดูรอบๆบ่อค่ะ บ่อค่อนข้างตีง่ายแล้วก็มีปลาหลากหลายอยู่ในนี้เลยค่ะ เรามาที่นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ เพราะว่าติดใจปลาแปลก เราจะมาหาปลาแปลกอีกหลายชนิดที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะคะทุกคน วันนี้เรามาตกเป็นหัวใจไก่ค่ะ กับขนมปังค่ะทุกคน นี่ อันนี้ขนมปังป่นโอ้ยเขาป่นได้ดีมากเลย แล้วก็เป็นหัวใจไก่นะคะ ไว้หาปลาล่าเนื้อ <coughs> ส่วนเป้าหมายของเราวันนี้ พี่เฟรดเขาจะเป็นคนตกหัวใจไก่ เขาบอกว่าเขาอยากได้ช่อนอเมซอนตัวเบิ่มทุกคน เรามารอดูกันดีกว่า ส่วนหนูก็จะตกขนมปังเหมือนเดิม แก้ขัดเผื่อว่าเราจะหาปลาแปลกสำหรับปลาขนมปัง ปลาขนมปัง ปลากินพืชของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับสำหรับคนไทยที่จะมาหาปลาแปลกที่นี่นะครับผมอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ แต่เนื่องด้วยเราไกลแค่ไหนเราก็ไม่ท้อนะครับผมภาคใต้เรายังไปเลย <laughs> โอเคฮะ แล้วก็ วันนี้เราจะพยายามไม่พลาดที่สุดนะเพราะว่าสองครั้งที่เรามาคือเราคือเบ็ดเราอะลากลงไปเลยแต่ครั้งนี้เราจะไม่ลืมแล้วนะฮะหลังจากที่เราแบบไปเปิดประสบการณ์จากหลายที่เลยหลังจากครั้งที่แล้ว เราจะไม่ลืมเปิดหน้าลอกไว้ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้กำลังไลฟ์ขายของไปด้วยนะคะ ชีวิต ซี อี โอ นะคะ นี่ค่ะกางเกง
นี่อันนี้
อันนี้เป็น
โชว์กางเกงหน่อยฮะ
กางเกงเป็นแบรนด์กางเกงของเราเองนะคะ ใช่กางเกงเพลสโตนะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่สำหรับตอนนี้เลยนะ ใส่ตกปลาได้นะคะทุกคน เป็นตัวนี้เป็นผ้าลูกฟูกนะคะ มีสีดำด้วย มีสีขาวด้วย ดี แมวไม่ขายเยอะ
ทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังปั้นขนมปังป่นนะคะ ขนมปังเขาป่นดีมากเลยค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำบ่อนะคะ เราจะลองใช้แค่ขนมปังก่อน ไม่ผสมหัวเชื้ออะไรเลยนะ และตัวที่ตัวเบ็ดเราก็จะเกี่ยวเป็นเม็ดโฟมนะคะทุกคน เพื่อที่ให้มันไม่โดน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เศษใบไม้ เศษอะไรข้างล่างนะ มันก็จะช่วยให้แบบลอยๆขึ้นมา
แต่ก็มีทุ่นลอยอยู่แล้วนะ
อ้าว แล้วจะเกี่ยวเม็ดโฟมทำไม
เอ้า
ลองดูเผื่อมันดูด
แล้วเผื่อมันดูดเอาเอาขนมปังไปชุบเม็ดโฟม
<laughs>
เออนั่นแหละสูตรใครสูตรมันนะทุกคนจริงๆไม่ใช่สูตรมั่วเอา มันก็ โอ้ อีกแล้ว
เกือบเข้าหน้าพี่ สวัสดีครับทุกคน ครั้งนี้เราเปลี่ยนการมัดเบ็ดนะฮะรู้แล้วที่มันหลุดเพราะอะไรมัดไม่เป็นนะฮะอันนี้มัดเป็นแล้ว <laughs> วันนี้ยังไม่หลุดแน่นอน
จริงเปล่า
ไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวลืมบีบเงียงนะผมใช้เป็นหัวใจไก่ครับ หัวใจไก่ เดี๋ยวลองดูนะ
โอ้โห ทุกคนรอบนี้วัดอยู่เลยนะคะ น่าจะเป็น อุ้ย
ดีเทล
เฮเทล น่ารักปุ๊กปิ๊ก
เห็นมีปรากฏตัวอย่างใหญ่ Red tail catfish catfish Amazon น้องร้องได้
น้องมองอุดอุด
โอเคฮะเดี๋ยวเรารีบปล่อยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องหงาย ไม่ดี
เหมือนสวายเลย
สวายเผือกมาเถอะ
<laughs>
รออยู่
ตัวขาด ใช่ไหมล่ะ
ใช่เฮ้ยกระโห้
เอ้ยกระโห้
กระโห้อะไรคะ
โอ้ยอินเดียปะเนี่ย
เย่
อ๋อ
อ่ะนี่นะคะกระโห้ของเรา
อยู่หน้าหน่อย
หน้าน้อง
อ๋อ ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังทำงานค่ะทุกคน
ดำมาต้องทำงานในวันนี้ใช่ไหม
<laughs> จริงๆต้องทำงานทุกวันค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าอู้ บายบาย
อดตกเลยฮะ
ก็ตกไป
อ่า ลงไว้เก็บเร็วๆ จังหวะที่มันเนี่ยเริ่มย้อนเข้ามาเนี่ยรอกอเร็วๆเลย
ปลาอะไรอ่ะอันนี้ลงไว้นานมากเลย เมซอนมาหน่อยเมซอน <laughs> เจเทลอเมซอน
ยกยกคันขึ้นสูงดิ เออ ดึงขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นมาหน่อย เอ๊ะ
เนี่ยทุกคน alligator size ดีนะฮะเมือกหยดเยอะมาก ทำแผลไว้ไว้เยอะเหมือนกันนะฮะแผลที่มือพี่เขา ยิ้มอ่ะ
อ๋อไป
ไฟ
ไป
ไม่ใช่
ตอนตอนสายเกี่ยว
อืม
ใช่แล้ว
ติดตาใช่ไหม อะไรอ่ะ เกือบเห็นนะ <laughs> มาจีน <laughs> โอ้โหเกี่ยวข้าง
มันเข้าไปเล่นทุ่นนะเด็ก แล้วหลุด
เนี่ยทุกคนปลาจีนตัวแรกในชีวิตนะฮะดูปาก <laughs> วันนี้อ่ะ
เบรกเบรกเบา
สวายปะเนี่ย สวายเผือกก็ยังดีนะ
ใช่ ตอนไปบวชกันขึ้นนะสวายเผือกอ่ะมีสองตัวในบ่อเอง ปลาจีนอีกมั้ง
โอ้โห
ก็นึกว่าปลาใหญ่
ตัวเดิมไหมเนี่ยคนละตัว
ตัวนี้สมบูรณ์
ตัวนี้ไม่ถ่ายแล้วเหม็น
นอนด้วย
เนี่ยทุกคนปลาจีนนะฮะ
ปลาฟาว
สี
ปลาหา
เอาออกกัน
สีสวยดิ ปกติมันจะไม่เหลือที่ไงแต่ โดนกินหมด
ว่าไม่หนักแปลกๆหนักเลย
หนักหนัก กอกอเข้ากอเข้ากอตึงตลอดนะ มันต้องได้ดี
อันนั้นอะไร
โอ้ย อันนั้นช่วยหน่อย อันนั้นก็โดนเหรอหมุนรัวๆแล้วก็วัด โดนไหม
โดนไหม
เฮ้ยได้อยู่
โดนคู่เลยฮะ <laughs> ป่าป่าป่า เอ้าหลุดไปแล้ว
โอ้จบแล้ว
งง ดูอันนู้นดิ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ฮะ ผมหลุดไปแล้วครับ
เหรอ
ตัวนี้ตัวอ้วน
บ้าน
นี่ฮะ หนูไม่ถ่ายหน่อย
ตัดคลิปเลย
มื้อนี้มือเยอะเลยเทลนะฮะ โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะทำไมเข้ามาง่ายจัง
หนูสามารถที่จะ
ใช่ มาเร็วเร็วเร็ว
หนักไหม
อ่าจะย่อนจะย่อนจะย่อนย้อน ต้องมีแหละแต่มันเป็นตัวอะไร
อันนี้วัดวัดแล้ว
ถวายอ่ะ
เออ เสื้อ เปิดรถ
อืม
อ่า
เอ๋พี่พ่อ
หนักไหม ใช้ได้ไซส์
ไม่เหมือน กระหู้
เห็นตัวแล้วเหรอ
เห็นแหละ อุ้ย
อ๋อ
เอ้ย
กระโฮซิ่ง
อุ้ย
ไม่ใช่แหละ
มีกระโฮซิ่งในหนัง
ไงแบะ
โอเคค่ะ เล็กนิดเดียวแต่แบบ มารหัวใจว่ะ
น้องครับ ทำอะไรอยู่ครับ
เสี้ยนมันต่ำอะค่ะทุกคน
<laughs>
<laughs> กำลังบ่มเสี้ยน บ่งเสี้ยนออกอยู่
นะอันนี้ผมก็ เฮ้ยทุนหายแล้วอ้วน
โอ้ย
<laughs>
อันนี้คือปิดไปแล้วใช่ไหม
เอาเลยปิดปิดเออแล้วก็ตึงแล้วก็วัด
โอ้ <laughs> วัดท่าอะไร
วัดอะไรเบอร์นั้น เบรกแน่นไปปะ
เออไป โอ้ ไม่หนูต่ำไปปะ
ดีแล้ว
ไม่อยู่ข้างล่างเลย
อย่าหลุดก็พอแล้ว
ทุนใช่ไหม
อยากเห็นจังนี่ไงทุนมาแล้ว อีกนิดเดียว อะไร
เอ้าโห
<laughs>
ก็ว่าอยู่ทำไมมัน
หางไอ้ปลาจีนไหม
หนังชีวิต หนังชีวิตจัดเลย
ปลาอะไรอ่ะ
โอ
อุ้ย
้
ระวังหน้าพี่นะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
อุ้ยอันนี้ต้องขึ้นแล้วแหละ
โอเค
อ้า
โอ้ย
โอ้โหเราเจอหางด้วย
<laughs>
คิดว่าบึก
เอเอาครีมให้พี่หน่อย
คิดว่าบึกเจ็ดสิบโล
โอ้ยตัวใหญ่สุดด้วยนี่
ติดหางดีมันติดหางหางหางใหญ่อะ
อุ้ย
ดีติดจาน
ต้องขึ้นแล้วแหละ ต้องขึ้นถ่ายแล้วอย่างเงี้ย เป็นไงฮะ
ก็โหปลาหางปลาฟาวนะคะแต่ตัวใหญ่แล้วนับ
กดหัวปลาไว้กดหัวปลาไว้ปิดตามันนะ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
มีเชือกยี่
ยกมันขึ้นนิดนึง เออยก
ไม่เชือกยี่สิบปอนด์นะเนี่ย
ยกขึ้นหนัก ยกขึ้นดิมันหนักอ่ะ
กิโลเนี่ยตัวนี้
จะยี่สิบ
สีสวยอะสีสีแดงด้วย
เดี๋ยวขอโกโปรหน่อย นี่ครับ
ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนดู
โอเคเรียบร้อย เหนื่อยไหม
เหนื่อยเลย
คิดอยู่ เหมือนจระเม็ดเลย โอ้ย โว้ย <laughs> กี่ตัวเนี่ยวันนี้
รู้ไหม
ไม่เลย <laughs> หลายตัวแล้ววันนี้ <laughs> เริ่มมืดแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็รอ จะได้ด้วยไม่รู้ พี่กำลังเอากลับมา เออ ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่อง กำลังจะเก็บเลย เฮ้ยช่อน หนู นี่ขนาดตัวแค่นี้แรงเยอะ
เหมือนเดิมลงมืออ่ะโอเคเอไปถ่ายรูป
อ่ะ ย่อดีกว่า <laughs> อันนู้นกินอยู่นะ ใช่ คนตั้งแต่เช้านะ เลยตั้งแต่เที่ยงนะเราเพิ่งจะได้ ปลาช่อนอเมซอนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีนะฮะ ช่วงนี้มืดเร็วนะครับ เพราะว่าใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ค่ะหนู ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
อืม
แค่หกโมงมันก็มืดแล้วอะค่ะทุกคน
อ่า หลังจากที่เราได้ช่อนอเมซอนนะครับ เราก็รอกันต่อไปนะครับ
ตอนแรกว่าจะเทไม่เอาอยู่
ดูสายใช่ปะ
อืม
ใช่ไหม
สายตึงมากค่ะทุกคน
เนี่ยสายตึงเลยนะเนี่ย
รับบทช่างไฟนะคะตอนนี้
อืมใช่จริงด้วย
อุ้ยมีตัวด้วย อุ้ย มีตัวด้วยนะคะทุกคน
ใช่จริงด้วยฮะ
เจอไหม มันเอาสายฝั่งหนูไปด้วยอ่ะ
หนูปิดปิดเบรกนะแล้วลองวัดดูบ้าไม่ได้เอาเหอะโอ้ย
เนี่ย
สองตัวเลยอ่ะ
อะไรไฟมา
น่ะอันนั้นอันนั้นก็ใช่
ใช่เหรอ
เออทั้งคู่เลย ตึงไหม แกตเตอร์
ไม่เห็นมีเลย อุ้ย alligator
ไม่มีหรอ มีนี่
อู้มีแล้ว มีแล้ว
เปิดเบรกอ่ะ เออนะ โอ้โหอันนี้ของผมก็โดนฮะ
อันนี้หนูไม่เห็นเลย
สองคน
พี่มาด้วย
ให้หลุดนะพี่วาเลเทลอ่ะตัวเนี้ย โดนคู่เลย
โอ้ โอ้โห โอ้จะลงอย่างเดียวเลย red tail ชัวร์เลยอย่างเงี้ย
เลเทลใหญ่เหรอ
ตัวเบลเลอร์เลย
เชือกกูยี่แทบร้องไห้เลยเอาสวิงไปช็อตไปก่อน
นี่ครับ คนนี้เจอ red tail ทั้งวัน
ได้เยอะแต่ red tail กับกระโห้นะคะทุกคน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปบ่อตกปลาตาชาญฟิชชิ่งพาร์คนะคะ วันนั้นก็สนุกมากนะคะ ทุกคนได้ปลาแปลกได้ปลาหลายตัวเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะ และครั้งหน้าจะพาทุกคนไปบ่ออะไร หรือว่าจะไปตกปลาแปลกๆที่ไหนก็ไปติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ